ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆ ออกมาหนึ่งใบคือสองเหรียญนะคะ สองเหรียญ เก้าดาบ อือหือ คิงดาบ สองถ้วย และ Wheel of Fortune ไพ่ใต้สำรับคือ The Tower นะคะ The Tower คือความโกรธเนาะ คือการตัดจบเลิกรา คือการทะเลาะนะคะ หรือว่าการเกิดขึ้นแบบกระทันหันได้ด้วย พี่หมอเห็นว่าคุณกับเขาตัดจบเลิกรากันแบบกระทันหัน ก่อนหน้านั้นนะคะ คนรักเก่า เห็นพลังงานของคนรักเก่า ที่อยากวนกลับมาหาคุณ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง พี่หมอเห็นว่าเขาอยากกลับมา คิดที่อยากกลับมา รู้สึกคิดถึงนะคะ รู้สึกคิดถึงคนรักเก่า ตอนนี้คือรู้ใจตัวเอง ว่าคิดถึงคุณ ว่าคนที่ดีกับคุณ เอ่อ ว่าคนที่ดีกับเขาก็คือคุณ เห็นความผิดหวัง เห็นความเครียด คุณอาจจะไม่ต้อนรับเขาหรือเปล่านะคะ พี่หมอเห็นแบบนั้น เขาถึงได้เครียดเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองที่สูงมาก คิดจะทำอะไร คิดจะพูดอะไรแล้วก็คือพูดออกมาเลย แล้วก็ทำเลย แต่เวลาทำไปแล้ว รู้สึกผิดหวัง รู้สึกผิดกับตัวเอง รู้สึกผิดกับคุณ ตอนนี้พี่หมอเห็นว่าเขาอยากกลับเข้ามาขอโทษคุณนะคะ อยากกลับเข้ามาขอโทษ แล้วก็ คือมันโกหกตัวเองไม่ได้อะว่าไม่ได้รักคุณ เขาโกหกตัวเองไม่ได้นะคะ อาจจะบอกคนอื่นได้ว่าเลิกกับคุณแล้ว ไม่ได้รักคุณแล้ว ไม่มีวันที่จะกลับมาแล้วประมาณนั้น แต่ว่าโกหกตัวเองไม่ได้ว่ารักคุณ ความมั่นใจในตัวเองของเขาหายไปนะคะ พี่หมอเห็นแบบนั้น เพราะว่าความคิดถึงเขาที่มีต่อคุณนั่นแหละ เห็นไหม คุณอาจจะไม่ต้อนรับเขาเนาะ เขาถึงได้หยุดอยู่ตรงนั้นนะคะ แอบส่องแล้วก็อยากได้โอกาส อยากพูดคุยอยากเคลียร์ใจกับคุณนะคะ อืม เขาบอกว่า เขายังรู้สึกคิดถึงคุณมากๆน่ะ คุณยังเป็นคนที่เขาคิดถึงแล้วก็ ยังเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของเขาจริงๆ ถ้าคุณถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็น มีความมั่นใจในตัวเองจนมากเกินไปนะคะ คิดว่า ทำแบบนี้แล้วมันถูก แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่านั้น ขอให้ได้ไป ขอให้ได้ออกไป แต่พอไปแล้วกลับ ไม่ดีเหมือนที่เขาคิดอะ แต่ว่าใจของคุณ ไม่ต้องการเขาแล้วไงทีนี้ เขาก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ พี่หมอเห็นความอยากกลับมาจริงๆในช่วงเวลานี้ค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ คุณรอต้อนรับเขาได้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ แต่พี่หมอเห็นว่าเขาจะกลับเข้ามานะ เขาจะมาขอโอกาสคุณ เขาจะมา มาทำดีกับคุณอะ เข้ามาง้อนะคะ ถ้าง้อไม่ได้ก็ ถ้าคุณไม่สนใจก็จะหาเรื่อง หรือว่าถ้าคุณต้องการเคลียร์ใจเพื่อจบ เขาคนนี้จะลีลานะคะ จะ ท่าเยอะ คือไม่ให้ความร่วมมือกับคุณน่ะ อืม ประมาณนี้ค่ะ